สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับช่องไทเดอร์สายแดกอีกแล้วนะครับ วันนี้พามานี่ครับ มากินไก่ย่าง เก้าสิบเก้า บาทครับ มาดูว่าเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูครับ อยู่แถวสายลวดจังหวัดสมุทรปราการครับผม
นี่ครับ ไก่ยักษ์ เก้าสิบเก้า ครับ อันนี้บอกถนนสายลวดครับผมเดี๋ยวลองเปิดให้ดู นี่ครับ นะตัวเก้าเก้า อร่อยราคาถูกคุ้ม นะครับเดี๋ยวชิมน้ำเปล่าๆก่อน นะครับ น้ำจิ้มก็ดูเข้มข้นนะ
ข้าวเหนียวไหมครับ
เอาครับ
อ่าข้าวเหนียวห่อละเจ็ดสามห่อยี่สิบครับ
เอาสามห่อก็ได้
ได้ครับ
อันนี้เป็นแฟรนไชส์หรือว่าทำเองครับ
อันนี้ทำเองครับเป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของเองแล้วถ้าคนมาซื้อแฟรนไชส์ขายป่ะ หรือส่งส่งไก่ส่งอะไรเงี้ยส่งป่ะ
อ๋อไม่ส่งครับ
ไม่ส่งใช่ป่ะ
ใช่ ครับ
อ๋อ
สาขาแรกจะเป็นสาขาของพ่อครับ
ที่ไหนนะ
ที่แพร่กษา
แพร่กษา
แพร่กษาซอยหกร้านโรแม็ก
ซอยหกเดี๋ยวนะ ซอยมันซอยเล็กนิดเดียวนี่ตอนตอนถึงซอยแปด
ใช่ใช่ใช่ ตรงร้านโรแม็กเอ่อหลงหมาก
อือ ชื่ออะไรไก่ไก่ยักษ์เก้าเก้าเหรอ
ใช่ครับ สติกเกอร์ของทางร้านครับสะสมครบสิบดวงแลกไก่ได้ตัวนี้นะครับ
อืม
สามารถสะสมได้เรื่อยๆเลยไม่มีจำกัดระยะเวลา สักครู่นะครับ ข้าวเหนียว
สามห่ออะไรครับ
ครับคู่นะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับ
ครับผม นะครับ ไก่ยักษ์เก้าสิบเก้าครับ อยู่หน้าโลตัสสมุทรปราการท้ายบ้าน ฝั่งนู้นเป็นโลตัสครับ ตอนนี้กระแสกำลังฮิตครับไก่เก้าเก้า พวกนี้เป็นสาขาสองนะครับ แต่ร้านนี้เขาเป็นพิเศษคือว่ามีไซส์ใหญ่ถ้าไซส์ใหญ่ก็ร้อยกว่าบาทฮะไซส์ปกติคือเก้าเก้า มีร้อยยี่ร้อยสี่แล้วแต่ฮะ ก็มีอีกสาขาหนึงอยู่แพร่กษานะ อันนี้ไซส์ร้อยร้อยสี่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้และไอตัวนี้เหมือนกันร้อยสี่เหมือนกัน อะไรตัวเล็กคือร้อยยี่ โอ้มีไซส์ร้อยยี่ร้อยสี่ใช่ไหม
ใช่ครับ มันจะต่างกันที่น้ำหนักครับผม
อ๋อ
บางวันก็จะมีร้อยหกด้วยครับแต่จะ
อ๋อแล้วแต่น้ำหนักใช่ไหม แต่โดยแต่ ตัวเล็กคือเก้าเก้ามาตรฐาน
ใช่ครับใช่ครับเก้าเก้าครับ
นะแล้วตัวไซส์ใหญ่พิเศษเขาก็จะคิดราคาเพิ่มไปนิดนึงฮะตามตามน้ำหนักไก่ครับ
ใช่ครับ เพราะว่าไก่เราชั่งน้ำหนักทุกตัวครับ
อ๋อชั่งน้ำหนักมา แต่ไม่ได้ขายแฟรนไชส์เนาะ
ครับ
นักที่ถามน้องบอกไม่ได้ขายแฟรนไชส์เมื่อคนเราซื้อแฟรนไชส์ไม่ได้ไม่ได้ขาย
เอ่อตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มีกำลังพอครับ
ยังไม่มีกำลังพออ๋อ
ใช่ครับถ้าถ้ามีกำลังก็อาจอนาคตอาจจะมีครับแฟรนไชส์ครับ
อ่าฮะ
เพราะว่ากำลังส่งไก่เรายังไม่พอครับ
ขายทุกวันนะครับเนี่ย
อันนี้ขายทุกวันครับทุกวันครับ
ที่นี่ขายทุกวันเปิดกี่โมงครับ
เอ่อเริ่มตั้งร้านตั้งแต่เก้าโมงครับ
เก้าโมงถึงประมาณฮะ
เอ่อเก้าโมงถึงประมาณทุ่มครึ่งหรือสองทุ่มครับ
อ๋อทุ่มครึ่งเลยเหรอโอ้
ครับผมเป็นบางวันครับ ช่วงนี้ก็จะมีสองทุ่มครับ
อ่าฮะ ต้องมามาหน้าร้านครับเบอร์โทรไม่ได้ผมไม่ไม่ไม่มีไว้ให้ครับ
ครับ เบอร์โทรจะมีส
อ๋อมีที่ที่สติ๊กเกอร์เหรออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น
ติ๊กเกอร์จะมีเบอร์โทรอยู่ครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะจะสั่งก่อนเนี้ยว่าจะเอาไซส์ไหนอย่างเงี้ยครับก็จะโทรมาสั่งก่อนได้
แล้วจอดจอดรถก็รับได้เลยว่าง่ายอ่าครับ
ใช่ครับ
กระแสกำลังฮิตครับนี่กำลังทำแฟรนไชส์แต่ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมนะครับ อนาคตอนาคตอาจจะมีครับต้องมาติดต่อกันดูครับว่ายังไง
ใช่ครับอนาคตอาจจะมีครับ
อนาคตว่าจะมี
เพราะตอนนี้เพิ่งเริ่มสาขาสองครับอาจจะมีสักสามสักห้าสาขาก่อนครับเพื่อให้เรารับไก่ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะ อ๋อ เพราะเคยเจอที่ตรงตรงเล่าที่น้องฟังว่าตรงบางเมืองอ่ะเขาทำแฟรนไชส์อยู่เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าไซส์ก็ไม่ไม่ใหญ่เท่านี้นะนี่ใหญ่ใหญ่กว่าเยอะนะ
ใช่ครับจะมีจะเราจะมีหลายไซส์ครับ
อ่า
เพราะว่าบางท่านก็จะทานเยอะหรือว่าทานน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเลือกได้แต่ตัวใหญ่จะคุ้มมากครับ
อืมอืมอืม อ๋อ ตัวใหญ่คุ้มกว่าใช่ไหม
ใช่ครับเพราะบางตัวอย่างเงี้ยตัวใหญ่อย่างเงี้ยจะมี
เพราะตอนนี้เศรษฐกิจอย่างนี้คนก็ชอบราคาถูกแล้วก็ อร่อยคุ้มนะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วสูตรสูตรอันนี้เป็นสูตรของเราเองครับ
สูตรสูตรของเราเองใช่ไหมฮะ
ครับ
ร้านไก่ยักษ์เก้าสิบเก้าครับ ต้นตำรับมาจากแพร่กษาครับผม สมุทรปราการ โอ้ควันขโมงนะครับ เนี่ยขายทุกวันครับนะครับ เนี่ยหลบไฟหน่อยครับ อย่างเครื่องปิ้งนี้ประมาณอะไรกี่หมื่นสองหมื่นห้าซื้อได้ไหม
เกินครับ
เกินเหรอ เคยเจอในใน ของอะไรแถวอะไรนะ ไม่ผมไม่แน่ใจว่าแถว ไปทางนู้นไปทางร่มเกล้าอ่ะเขามีรับทำอยู่อ่ะ
ตอนแรกผมก็กะว่าถ้าอนาคตข้างหน้าแบบมีโอกาสได้เปิดสาขาเพิ่มอาจจะอาจจะลองดูพวกเตาที่มันไร้ควันนะครับ
อ๋อ
แต่ผมก็กลัวว่าถ้าใช้เตาไร้ควันแล้วมันจะไม่ไม่หอมถ่าน
ไม่หอมเท่าใช่ไหมไม่หอมถ่านใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ แต่มีควันมันก็ต้องมีปัญหาครับ
เนี่ยเดี๋ยวรอครับรอแฟรนไชส์เขาครับเขาจะ ปรับราคาให้เป็นไงครับทางค่าเตาหรือเอาเตาไม่เอาเตาไงเดี๋ยวต้องมาติดต่อกันเองครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ นี่ครับ ไก่ยักษ์ 99 ครับ ถนนสายลวดครับผมเดี๋ยวลองเปิดให้ดู นี่ครับ นะตัว เก้าสิบเก้า สมัยนี้ต้องคุ้มครับ เดี๋ยวชิมตัวเปล่าๆก่อน นุ่มดีนะครับ หมักมาอย่างนุ่มเลย เดี๋ยวลองน้ำจิ้มเขาหน่อย นะครับ น้ำจิ้มก็ดูเข้มข้นนะ ชิมก่อน จิ้มรสชาติยังไม่เข้มข้นมากแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ฮะหอมอยู่ รวมๆแล้วก็เก้าสิบเก้าบาทคุ้มครับ เห็นน้องบอกว่าถ้าเกิดเก็บสติ๊กเกอร์ไว้นะ เก็บสติ๊กเกอร์ไว้ที่หน้ากล่อง สิบสิบอันนะไปแลกไก่ได้หนึ่งตัว น่าสนใจครับไก่ตัวนี้ ไก่ยักษ์ เก้าสิบเก้า ครับผม เรียบร้อยครับเหลือเหลือแต่กระดูก